เอาฟ้า มาได้ไงอะ
ฝน เราเลิกกันนานแล้ว
ฟ้า เฮ้ย
เฮ้ย คุณครับ
ฟ้า ไหวไหมเนี่ย
เออ มาก็ดีแล้ว ชงกาแฟให้ผมแก้วสิ
ค่ะ โอ๊ย โอ๊ย นัด ฟ้าเจ็บท้องอะ เจ็บมากกว่าเมื่อวานอีกอะนัด
ไม่มีอะไรหรอกมั้งแค่แก๊สดันอ่ะกินยาลมนิดเดียวเดี๋ยวคงหาย อย่าลืมกาแฟผมล่ะ
อ่ะ นัดจะไปข้างนอกเหรอ วันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอ
พอดีนายเรียกประชุมด่วนอ่ะ อยู่บ้านดีๆแล้วกัน
โอ๊ย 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 ฮัลโหล นัด ฟ้าเจ็บท้องอะฟ้าเจ็บท้องไม่ไหวแล้วอะนัด อ่ะ ค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ฟ้า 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 ฟ้าแกเป็นอะไรอ่ะ ฟ้า ฟ้า
ฝน ฝนช่วยฉันด้วยฉันไม่ไหวแล้ว
แก ไปโรงพยาบาลเลยเดี๋ยวฉันพาไป ค่อยๆลุก ค่อยนะฟ้า แล้วนี่ ผัวแกว่ายังไงบ้างเนี่ย
เขาบอกว่า ฉันไม่ดูแลตัวเอง ฉันเลยแท้ง
ทำไมพูดแบบนี้วะ เมียท้องแก่ขนาดนี้ใช้งานงกงกแทนที่จะหาแม่บ้านมาช่วยบ้าหรือเปล่า
แกว่าใครวะ
อ๋อ มาได้แล้วเหรอไม่มาสักพรุ่งนี้เลยอ่ะ
นี่ฉันก็เรียกที่สุดแล้ว
อ๋อเหรอ นี่จะบอกอะไรให้นะถ้าคุณพาฟ้าไปหาหมอตั้งแต่เมื่อคืนฟ้ามันก็คงไม่แท้ง
ทำไมต้องรอผมล่ะ ถ้ารู้ว่าปวดท้องเนี่ยทำไมไม่ได้รถแท็กซี่ไปโรงพยาบาล
เฮ้ยนี่คุณเป็นผัวฟ้าหรือเปล่าเนี่ยทำไมพูดจาแบบนี้ เห็นกับตัวว่ะ
นี่มันเรื่องของครอบครัวผม คนนอกอย่าเสือก ฟ้า คุณให้เพื่อนของคุณเนี่ยกลับบ้านไปได้สักที ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยผมจะไล่ออกจากบ้านไปเลย
ฝน แกกลับบ้านไปก่อนแล้วกันนะ
เออกลับก็ได้ไม่อยากจะอยู่นักหรอก ฟ้า แกดูแลตัวเองดีๆนะ
นี่ก็อีกคน ร้องไห้อยู่ได้โคตรน่าเบื่อเลยว่ะ
ลูกของเราตายทั้งคนนะคะ คุณไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ
รู้สึก ทำไมจะไม่รู้สึกวะ แล้วมันย้อนเวลากลับไปได้ปะ
ถ้าคุณเห็นงานสำคัญกว่าครอบครัว เราคงอยู่ด้วยกันต่อไปอีกไม่ได้แล้วล่ะ เราเลิกกันเถอะ
เฮ้ย นี่พูดอะไรอ่ะ รู้ตัวปะเนี่ย
ฉันกับลูก ไม่ได้มีความสำคัญกับคุณอยู่แล้ว ฉันคงทนอยู่กับผู้ชายใจดำอย่างคุณต่อไปอีกไม่ได้แล้ว เชิญคุณมีความสุขกับงานที่คุณทำนะคะ
เออถ้าจะเลิกก็เลิกไปเลยใครจะมาง้อวะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ เอาฟ้า มาได้ไงอะ
ฝน เราเลิกกันนั้นแล้ว
ฟ้า เฮ้ย
เฮ้ย คุณครับ
ฟ้า ไหวไหมเนี่ย เข้าบ้านก่อน ค่อยๆนะ โอ้ย ฟ้าเอ้ย เป็นไรมากปะวะเนี่ย ขอบคุณคุณมากนะคะ ทำไงต่อเนี่ย ทำไงอะ
พอจะมียาดมไหมครับ แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำเย็นๆนะครับมาเช็ดตัวก็คงดีขึ้นนะครับ
เออใช่ยาดมยาดมยาดมอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ย คุณคะฉันฝากเพื่อนแป๊บนะคะ ฟ้า ฟ้าเป็นไงบ้าง ฟ้า ฟ้าเป็นไงบ้าง
ฝน
อ๋อฟ้าแกไม่ต้องร้องแล้วแกอยู่กับฉันแล้วนะแกไม่เป็นไรแล้ว
ฝน นัทเขาไม่เคยรักฉันเลยอะ ขนาดลูกในท้องฉันตายเขายังไม่รู้สึกอะไรเลย
เราขนมมาให้
เอามาให้อีกแล้ว แบบนี้จะไม่ขาดทุนแย่เหรอคะ
อืมไม่เป็นไร เขาเต็มใจนะ
อ๋อ แบบนี้นี่เองอ่ะ
นัทคุณมาที่นี่ทำไม
ก็มาเห็นให้เต็มตาไง เห็นเพื่อนคุณคุยนักคุยหนาว่า คุณอยู่ดีมีความสุขไง ที่แท้ก็ อ่อยผู้ชายนี่ นี่อยากมีผัวจนตัวสั่นเลยเหรอ ถึงจับไอ้คนขี่มอเตอร์ไซค์มาทำผัว
เฮ้ย คุณพูดแบบนี้กับผู้หญิงไม่ได้นะครับ
ทำไมจะไม่ได้วะ ก็ไอ้นางนี่เนี่ยเป็นเมียที่พี่ทิ้งเองอะ เฮ้ย ไอ้น้อง ทำไมแกไม่ไปจีบไอ้ผู้หญิงที่โสดโสดซิงซิงมาทำเมียวะฮะ
โสดทั้งสี่เหรอ
โสดโสดซิงซิงเหรอ
อย่าค่ะท็อปอย่าไปทำเขา
มึงเห็นป่ะว่าไอ้นางนี่เนี่ยยังเป็นห่วงกูอยู่เลย
ฉันเป็นห่วงท็อปต่างหาก เจ็บตรงไหนไหมคะ
นางทุเรศ เฮ้ย น้อย
กลับไปได้แล้วไปสิ
เออ กูไปก็ได้เว้ย กูบอกไว้ก่อนนะเว้ยกูไม่ได้มาง้อ
ไม่เป็นไรนะฟ้า
แม่งเอ้ยจะหาผู้ชายทั้งทีอ่ะก็หาได้แค่คนขับมอไซค์แล้วทำเป็นเชิด โคตรลมเสียเลย ไปทำงานดีกว่าเว้ย เอกสารไปไหนวะ
ดีจังวันนี้คุณหยุดงาน
ก็ต้องหาเวลาหยุดบ้างสิ เดี๋ยวแฟนงอนน่ะ
โอ๊ย ฟังเลี่ยนขนลุก
ทำไมอ่ะ
อิจฉา
ไม่สนใจป้ากันเลย ดูสิ
ฮัลโหลค่ะป้าน้อยมีอะไรหรือเปล่าคะ อะไรนะคะ
อะไรกันนะฟ้า
ป้าน้อยเพื่อนบ้านของนัทน่ะเขาโทรมาบอกว่า นัทเส้นเลือดในสมองแตก
เฮ้ย
ฟ้า ฟ้ากลับมาหาผมแล้วอ่ะ
เปล่าอะ ฟ้าแค่มาเยี่ยม
ผมไม่เหลืออะไรแล้วฟ้า บริษัทที่ผมทุ่มเทอ่ะ ไล่ผมออกแล้วฟ้า
คุณเลือกทางนี้เองไม่ใช่หรอ แล้วคุณจะมาบ่นทำไม
ฟ้า ผมสำนึกผิดแล้วนะฟ้า ฟ้ากลับมาหาผมนะ
มันสายไปแล้วค่ะนัท ฟ้ามีแฟนใหม่แล้ว แล้วเขาก็รักและดูแลฟ้าเป็นอย่างดี
ฟ้า ฟ้า ผมไม่นะ ผมไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วผมจะอยู่ยังไงอ่ะ